โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับสำหรับค่าหมูกระทะนะครับผมขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณของขวัญน้ำเนาะครับผมที่ส่งมานะครับ สวัสดีพี่ตุ๊กตาอีกรอบครับผมพี่ตุ๊กตาไปใส่มาเนาะ ค่าหมูกระทะไปแล้วเด้อขอบคุณครับผมขอบคุณพี่ตุ๊กตาครับผมสำหรับค่าหมูกระทะนะครับ กลับไปนี่ไปร้องเพลงต่อนะครับ เขตเขตกินจนร้านปิดยูดอนผู้ขอบคุณพี่ตุ๊กตาครับผมนะครับสำหรับค่าหมูกระทะนะครับ ไปหาเน็ตโอนเงิน <laughs> โอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ อีหลีครับบักเขตมันกินหลายอีหลีมื้อแลง ผมบอกเลยว่า บักเขตนอนหลับก่อนผมแน่นอน แล้วมื้อแลงผมสิเฮ็ดคลิปแกล้งมันนะครับจังไดมันก็หลับก่อนผม ลูกเจแม่ขอเพลงเนื้อมาแรงได้ครับแม่ได้ครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยว ลองเพลงจูฟังนะครับลองเพลงจูฟังต่ออีกนะครับ เบิ่ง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 มันเฮ็ด เฮ็ดคือบ่ มันว่าสิเฮ็ดต้มต้มขมเนื้อไล่ครับมันว่าสิเฮ็ดต้มขมเนื้อไล่สู้กินน้ำผมจนฮอดมื้อไปงานแบ่งเลยนะครับ คนสะอาดเขาบ่อาบน้ำดอกเหลือตนลูกชายแน่เจ บอกเขียดกินเพื่อนในเด้อได้ครับผมเดี๋ยวผมบอกเขียดกินเพื่อเด้อพี่ตุ๊กตาครับผม อย่าหาทำ <laughs> มาแล้วมาแล้ว เท่าไหร่ครับ
ฮะ
เท่าไหร่ครับ
อ่าสามร้อยครับ
ทำไมถูกจังอ่ะ
แล้วเดี๋ยวลองเพลงให้ฟัง
<laughs> มารีวิวแนวสั่น เครียดให้จริงเด้อเจ คลิปก่อนกะจมอยู่ให้อยู่ <laughs> มารีวิวแน่ นี่ครับไปเฮ็ดไปเฮ็ดล้วนนะครับเฮ็ดล้วนมาเฮ็ดสู่กินนะครับ เบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ครับ ขอเพลงฮักแท้กับสร้างถอได้ครับผมเดี๋ยวลองให้เด้อมาแรงครับให้กลับไปบ้านก่อน เปิดกิจการ ถอดศิลสิทธิ์ว่าซั่นเด้ ไปเฮ็ดน้ำจิ้มอยู่นะครับ ให้เพิ่นเปิดให้เพิ่นเปิดในร้านเปิดไปรอบนึงเลยครับผมก็สร้างต่อเปิดในร้านเปิดไปรอบนึงแล้วกับ
ฮักแท้ฮักแท้ฮักแท้
ฮักแท้บ่ เดี๋ยว
กูว่าเล่นกูว่าเล่น
ให้เพิ่นมาก่อน
โอ้ยหอนแล้วกู โอ้ เป็นน้ำซุปก่อน น้ำซุปมันแห้งเลย
แซ่บบอน้องเจแซ่บครับผมแซ่บนะครับ เพิ่นเอากระดาษมาให้แล้วนะครับ ไปนาเด้อนะ
โอเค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 
ดนตรีขึ้นมันคือกันกับหลาเอ้ยคือคล้ายๆขึ้นมาที่แรกอะ
นี่แหละครับสภาพคุณนี่คือสภาพของครูสอนพละนะครับผม ก็จะหุ่นดีหน่อยนะครับผม
เขียนเร็วแต่เจเป็นคนเจเป็นผู้สอนพละแม่นครับผมผมจบจบเอกพละนะครับ
แม่นครับนั่นคือผมมาหันละสภาพของผู้จบพละกับสีหุ่นดีๆนะจักหน่อยครับ
สมัยตะกี้มันก็ดีก็นี่อยู่ <laughs> สมัยตะกี้หุ่นเพี้ยวเด้
ก็ต้องใส่ฟิลเตอร์เนาะหนากันเลี้ยวได้
เออ
สมัยตะกี้
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้
<laughs> รับลูกศิษย์บ่คะรับรับรับสอนแต่ก็เดี๋ยวสอนแต่ เขียดก็ว่าเจโพดว่าซั่น สวัสดีน้องเนยครับผม เขาเป็นไงเขียดลองให้ฟังในเด้อได้ครับผมมาแรงเดี๋ยวเขียดลองเพลงจะฟังอีกครับ
นอนครับ
แม่นงูเขียดเขียนมักไหวผม
กูขอโทษได้บ่ล่ะ จ้างหาบาทเท่าเขียนเนาะ
ได้เศร้าเขียดเลย
เนาะ
<laughs> มันจ้างผมหาบาทได้เศร้าเขียดครับ มันจ้างผมหาบาทได้เศร้าเขียด <laughs> ได้ยินเสียงได้ยินเพลงบ่ครับได้ยินเสียงเพลงบ่ เพลงถูกใจแท้ว่าซั่นเด้ มักครับขอโทษบ่ได้ย่ำได้กับหัว บ่ถือฮักถึงว่าสิฮักเขาจนเบิดใจ มวนแท้ เปิดไว้อะไรนักร้องไส้ครับ <laughs>
เออมันจะไปพ่อมันนั่นละไอ้บอกมันไปที่หลังอยู่มันไปมันไปที่หลังอันบอกลองเพลงกระซังเถาะอยู่ก็
อย่าว่า
บอกลองกระซังเถาะมันสิไปก่อนก็